You didn't have to cut me off. Like that. I could never, that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะผมจะมาเล่น mod ที่เพิ่งไปดาวน์โหลดมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับฟูเออซึ่งในคลิปนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft แท้กันนะครับผมดูเหมือนว่าสภาพอากาศจะไม่ค่อยถูกใจสิ่งนี้นะโอเค แต่ว่าเราจะไม่สนนะเราจะว่าเล่น mod ของเรานะ โอเคนะผมก็รอมันโหลดนะครับ นี่ Minecraft แท้นะเว้ย เฮ้ของแท้แค่ว้าวโอเคนะครับนี่ชื่อผมปั๊บคุง17โอเคนะนี่คือ skin ผมนะดูดิ สุดหล่อเท่ไปเลยที่จริงอันนี้คือด้านหลังนะจ๊ะอันนี้ด้านหลังอันนี้ด้านหน้านะจ๊ะด้านหน้าโอเคนะครับก็ในคลิปนี้นะผมจะมาเล่น mod นะใครที่เห็น mod ตรงนี้คือ mod ที่ผมลงไว้เล่นนะเออใช่ไหมวะอันนี้ mod ที่ผมลงไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาออกก็ใส่เป็น mod นี้แทน ผมมี mod Ben 10ด้วยนะแต่มันดันเล่นไม่ได้ เฉยเลยไม่รู้ทำไมโอเคนะเราก็รอก่อนนะครับเพราะว่ามันกำลังเอ๋ออยู่นะครับตอนนี้เนี่ย โอเคนะเราเข้าได้ในที่เราแล้วก็กดสร้างโลกครับ create new world นั่นเอง yes โอเคนะครับแบตไม่เยอะนะครับซึ่งผมจะเอาเป็นโลกเรียบนะโอเคก็นี่เวลาตายผมจะไม่ว่าของตกปิด mob ทุกตัวครับไม่งั้นเดี๋ยว mob จะเกิดบั๊กขึ้นนะไม่ได้เกิดบั๊กหรอกมันจะไล่ตีทุกตัวแหละง่ายๆง่ายๆครับคือใน mod นี้มันเดี๋ยวว่ายังไงใน mod นี้ไอตัว mod นี้เนี่ยคือมันจะตีม็อบทุกตัวนะครับ ไม่เว้นแม้แต่ผู้เล่นเลยพวกม็อบสเกลเรียวตรง skeleton อะไรมันตีหมดนะครับผมมันจะไม่สนว่าคุณเนี่ยเป็นตายได้ดียังไงนะคือมันตีหมดนะครับ และตัวนี้ผมจะการันตีได้เลยว่าโหดกว่า Warden เยอะครับ ชนะบอส Wither ได้นะครับ แต่ Ender Dragon ไม่รู้ทำไมครับ มัน bug ตีไม่โดน เออ นี่ผมก็นะครับผมก็แบบว่าพยายาม ผมก็พยายามหาทางแล้วก็มันก็ตี Ender Dragon ไม่ได้ครับแต่ถ้าสู้กันจริงๆผมว่ามันชนะนะ โอ้ตะกี้เล่นนะครับโอเคนะแล้วก็เข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยแล้วโอเคเราก็จะมาที่ไข่ monster แล้วก็เอาไข่ออกมา นี่ครับส่วนเสริมใน mod นี้ก็จะมีแค่ไข่หนึ่งใบครับเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้คือของ golem อันนี้ Warden อันนี้ตัวใหม่ออนอะไรวะ ไม่รู้นะแต่เราจะมาดูหน้าตามันนะครับ นี่สุดเท่ไปเลย โอเค อันนี้นะก็จะเป็นตัวละครตัวใหม่นะดูดิ สุดเท่เลย ไม่ใช่ตัวใหม่ดิ mod เออลืม add-on นะมันเป็น add-on ถ้าตอนมันหลับแบบนี้เนี่ยที่จริงเราจะตีได้ใช่ไหมวะ เท่าที่จำไม่ผิดหรือว่ามันตีไม่ได้วะเพราะตอนนั้น bug น่าจะตอนนั้น bug นะ ที่จริงอะตอนนั้นมันตีได้ตอนนี้มันตีไม่ได้ไป เนี่ยบล็อกมันอยู่ตรงนี้อิฐบล็อกมันอิฐบล็อกในการโจมตีมันนะเออ ซึ่งเดี๋ยวจะลองกับ golem สักสองตัวนะหนึ่ง สองโอเค damage มัน ทีเดียว golem ล้าวครับโอ้ย นั่นไง นั่นไง โหคือแตกโคตรไวนะครับ เอา Warden Warden สัก ไม่เป็นไรเลยคุณผู้ชม ไม่เป็นไรเลย คือแบบอย่างที่เราเห็นนะเห็นไหมครับคือมันบึดจำบึดก็จริงนะแต่ว่ามันจะตีไม่ได้แต่ว่ามันไม่ตายนะ เนี่ยแล้วคือแบบความโหดมันโคตรโกงอะเนี่ย คือที่จริงอะมันก็ฟันตายแหละกว่า Warden จะตายแต่ว่า มันตีแรงมั้งเนี่ยมันตีแรงที่สุดแล้วเนี่ยกับการฆ่า Warden ได้ ดูดิ ที่จริงเนี่ยถ้าเป็น iron golem นี้ตัวเดียวก็เอาไม่อยู่นะจ๊ะ Warden เนี่ยที่ว่าโหดที่สุดในเกมเลยก็โดนตัวนี้ล้มได้เลย ถึงว่าไอตัวนี้มันจะตีแบบไม่ได้สองจ้ะ ตะกี้คือ ultimate มันครับท่าตีแบบ ultimate มัน โคตรโกงไอ้ท่านี้ อะเดี๋ยวผมจะลองเอา summon บอส Wither นะ Wither boss อะไรเออมันเรียกได้หมด คือบอส Wither เนี่ยถือว่าโกงสัสๆแล้วนะโกงแบบโคตรๆเลยอะโกงสัสๆเลยอะ แต่ว่า ผมจะมาดูผมมาบอกไว้เลยว่ายังไงก็สู้ไม่ได้ครับถึงมันจะเลือดลดไปแล้วเห็นไหมดูเลือดเลือดมันอะลดไปแล้วนิดนึง แต่ว่าผมการันตีได้เลยว่าไอ้ตัวนี้ชนะ Wither ได้อย่างสบายๆมีแค่ Wither ตัวเดียวครับที่มีโอกาสจะสามารถเอาชนะไอ้ตัวบ้านี้ได้ ก็ลืมบอกพวกมันเนี่ยก็จะตีกันเองด้วยนะมันจะไม่สนว่า ไอ้ตัวอันนี้ถึงมันจะเป็นตัวเดียวกันแต่มันก็ตีกันเองนะเดี๋ยวผมทำให้ดู แป๊บนึงไอ้สู้กับ Wither คือถึง Wither มันก็จะมีโอกาสได้อยู่เห็นไหมเห็นไหมแต่พอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ดูโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวอ๋อเห็นไหมครับเลือด Wither Wither boss คือเลือดลดแบบโคตรเยอะอะ ดูดูดู ดูมันที่จริงอะบอส Wither มันหลบนะนั่นอะ มันต้องหลบไปเออหลบดีแล้วเพื่อน เนี่ยเห็นไหมมันต้องบินหนีอะไม่งั้นไอตัวนี้มันตีโดนแล้วมันฟันดูด่ะ อันนี้คือมันเหลือครึ่งหลอดนะมันเลยเป็นแบบนี้นะครับ ดูด่ะดูมันโอ้โห และยิ่งอยู่ตรงพื้นเพื่อนนายไม่น่าลงมาเลยเพื่อน เตรียมตัวตายครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับที่จริงถ้าโดนฟันนี่ตายเลย ถ้าโดนฟันกับท่า ultimate มันนี่โคตรแรงอะ เรียบร้อยครับบอส Wither ระเบิด แล้วมันก็จะตู้มเลยแล้วพวกมันแล้วมันเนี่ยก็จะไม่สนใจตัวอะไรนะคือมันจะตีกัน มันจะตีหมดเลยนะไม่ว่าจะตัวอะไรก็แล้วแต่ นะ ลองดู สู้กันเองดูนะ มันจะตีกันไม่โดนนะครับ แต่ถ้ามันใช้ถ้า ultimate กันมันจะตีกันโดน เพราะถ้า ultimate มันเหมือนกัน stun เห็นไหม มันจะตีกันโดน เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมรับดูกับ ได้สักพักใหญ่ๆเลย มันดีด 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 โอ้โห มันจะมี ลาวาโจมตีแล้วดี ผมเหลือเชื่อเลยตัวนี้ถึงมันจะอึดแค่ไหน แต่มันแพ้คำสั่งฆ่ามาเด้อ เดี๋ยวไม่รู้ เดี๋ยวละ เดี๋ยวพิมพ์อยู่ อันนี้ภาษาเกาหลีผมไม่ได้ แล้วพิมพ์ทับ Q ไม่รู้แบบ เรียบตายแล้ว ก็ประมาณนี้นะสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ มันโหดที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ คือแบบ มันแทบจะไม่มีตัวอะไรเอาชนะได้ มันยังไม่มีตัวอะไรเอาชนะได้เลยครับ นอกจากว่ามันจะไม่แบบว่า นอกจากว่ามันจะไม่สู้กันเองนะ เพราะว่าสู้กันเองมันจะต้องมีสักตัวที่มันแพ้ เออ นะ ไอตัวนี้มันจะหน้าตาเป็นประมาณนี้ มันเป็นอัศวินดำนะ เออ อัศวินนี่มันก็โหดพอสมควรนะ คือโหดแบบจัดๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบว่า damage การโจมตีมันนะครับ ผมไม่ใส่แบบว่าโทเทมแล้วกันอ่ะ โทเทม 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 โทเทมแล้ว เออ เอาอีไลท่ามาจากไหนนี่ โอเค ผมจะลองโชว์ให้ดูนะว่ามันแบบ โทเทมก็เอามันไม่อยู่นะ คือมันตีทีเดียวอะเลือดหาย คือมันตีแรงกว่า 10 หัวใจอะ นั่น นั่น นั่นไง นั่นไง ไม่ใช่มันตีเก้า เพราะที่จริงถ้ามันตีเก้าหัวใจเนี่ย โกเลมคงไม่ได้ตายไวขนาดนี้ อีกรอบหนึ่ง เห็นไหม เห็นไหมครับ มันก็เลยไม่ เดี๋ยวผมจะถือสองมือเลยนะ มือซ้ายมือขวา เห็นไหม แม่ แม่ สะบัดที โอ้โห แตก โอเคครับ มา โอ้ย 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 เจ็บ เจ็บ นี่นะครับ โทเทมสองนะครับ โอเค มา ตู้ ไม่ไหว ไม่ไหว ผมจะดูแบบ ไม่ได้นะครับ สำหรับตัวละครใหม่นะ คือมันโหดแบบโหดจัดๆ เลยอะ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็ในคลิปนี้นะครับผมก็ขอจากไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราต่อไปนะครับผม ช่องเราจะได้มีคลิปสนุกๆ ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันอีกนะครับ คลิปหน้าครับผม